ตอนนี้มันเป็นรถแนวซีดานแบบไฟฟ้าขนาดกลางที่มีความน่าสนใจ เพราะโปรโมชั่นมันโหดมาก ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายขับสบาย เป็นรถขับสบายคล่องตัวตามสเปคบอกว่าวิ่งได้ถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทนะ ถ้าคุณสนใจมันมีจำนวนจำกัดก็ต้องรีบไปติดต่อถามที่โชว์รูมเลย
Ladies and gentlemen.
สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถที่กำลังมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจนั่นก็คือเจ้า ORA ศูนย์ เจ็ด นั่นเอง ส่วนรายละเอียดของตัวรถแล้วก็โปรโมชั่นแบบคร่าวๆ มันจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูที่รูปโฉมการดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับ นี่บริเวณไฟหน้านี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์นะ นี่การดีไซน์ไฟหน้าประมาณนี้ แนวกันชนประมาณนี้นะครับ ถัดมาด้านข้าง อ่า ด้านข้างนี่ก็จะมากับล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองสามห้า ซีรีส์ ห้าสิบ นะครับ ก็ยางก็จะเป็นของคัมโฮนะ ส่วนถ้าเป็นตัว Performance ก็จะเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว รัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport นะครับ นี่งานดีนะนี่ ภายในซุ้มล้อเนี่ยมีบุซับเสียงมาให้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าใส่ใจรายละเอียดและดูงานเป็นพรีเมียมนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกับกล้องนะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ มือเปิดเป็นแบบก้านและเด้งออกมานะครับ ด้านข้างมีคิ้วแบบโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้ด้วย ดีไซน์แนวหลังคาเห็นไหมครับ จะเป็นโค้งโค้งมนนะ ด้านท้ายก็จะแนวโค้งมนนะครับ สิ่งที่หายไปจากตัว Performance ก็คือ สปอยเลอร์หลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกระจกมาให้นะ แล้วก็หน้าตาของไฟท้ายประมาณนี้ สัญลักษณ์ ศูนย์เจ็ด นะครับ มีกล้องมาให้ด้วย ด้านล่างกันชนมีเซ็นเซอร์ แล้วก็คิ้วโครเมียมมาให้นะครับ ฝาท้ายเดี๋ยวเราเปิดไปปุ๊บ ฝาท้ายตัว Long Range ตัวเริ่มต้นไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ ที่เก็บของด้านหลังออกเป็นแนวลึกนะครับ แต่ว่าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้หนึ่งถุงนะ ที่เปิดด้านหลัง เปิดมาก็จะเป็นเก็บที่ชาร์จแบบฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การปะยางนะ พื้นที่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ การปิดก็ต้องใช้มือปิดไปนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะตัดออปชันในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าออกไปนะนี่ด้านข้างรถจะประมาณนี้นะครับ ช่องชาร์จไฟอยู่บริเวณแก้มด้านขวาของตัวรถนะ ชาร์จได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปโฉมภายนอกของเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีละเพราะรถก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะครับก้าวเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ นี่มือเปิดแบบเด้งออกมานะฟลึบกระจกเป็น frameless นะครับ ไม่มีกรอบนะครับ เบาะเริ่มต้นเบาะเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าไม่ได้มี welcome seat มาให้นะสำหรับเจ้าตัว ORA ศูนย์เจ็ด Long Range ตัวเริ่มต้นนะครับ นี่รูปโฉมของหน้าตาเบาะถือว่าเบาะทรงสวยเลยนะครับฟลึบเข้ามาภายในห้องโดยสารตำแหน่งผู้ขับขี่นะ นี่หน้าตาของพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นสามก้านนะครับ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ จอเรือนไมล์อันนี้ดีไซน์ดีนะครับ ก็ดีไซน์ยังให้กลิ่นอายของรถแบบน้ำมันอยู่ อันนี้ถือว่าบางคนก็อาจจะชอบดีไซน์แบบนี้ แล้วก็เน้นทรงกลมมีความคลาสสิกนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นบอกความเร็วนะครับ แล้วก็บอกละเอียดทางด้านขวานี่จะเป็นรูปรถ แล้วก็มีตำแหน่งคนนั่งให้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ แล้วก็บอกในตำแหน่งของโหมดการขับขี่นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับ รวมถึงระดับของปริมาณไฟในแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดแบบเปิดด้านท้ายนะครับแต่เจ้าตัว Long Range ตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวปลดล็อกของฝาท้ายนะ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ ส่วนด้านแผงประตูก็จะเป็นปุ่มของกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้าง แล้วก็การล็อกรถนะครับ ล็อกกระจก วัสดุที่แผงประตูถือว่าเป็นวัสดุค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นแบบบุนิ่มนะ อันนี้ให้ความรู้สึกในการสัมผัสที่ดีทีเดียวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกไปนะครับ ดีไซน์ตรงกลางอ่ะจอกลางก็มีขนาดใหญ่พอประมาณนะ เป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับรถหลาย ๆ รุ่นก็อาจจะมีขนาดเล็กกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะณปัจจุบัน แต่ว่าไซส์ขนาดนี้ผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานละนะครับ ปุ่มการใช้งานต่างๆ อันนี้ผมชอบนะ ปุ่มเปิดปิดระบบ แอร์นะครับ รวมถึงไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มันทำให้เราใช้งานง่ายแหละ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องไปพึ่งกับจออย่างเดียวนะครับ มันทำให้ ในการใช้งานหรือว่าระหว่างการขับรถเนี่ย มันก็ทำให้เรา control พวกนี้ได้ง่าย และเป็นสิ่งที่เราต้องใช้งานกันบ่อยๆนะครับสำหรับการปรับอุณหภูมินี่อยู่ตรงนี้ปรับแรงลมนะครับ นี่ปรับอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ แล้วก็โหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้นะครับ การดีไซน์ถือว่าโฉบเฉี่ยวเลยดีทีเดียวนะ แล้วก็ ผมชอบที่มีปุ่มแยกมาให้ใช้งานแบบนี้ มันทำให้เราใช้งานสะดวกนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งจออย่างเดียว เพราะว่าการพึ่งจออย่างเดียวเนี่ยสำหรับหลายๆคนรวมถึงผมด้วย ผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกสำหรับการใช้งานสักเท่าไหร่นะ ถัดมาด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของอีกระดับหนึ่งนะครับ รวมถึงมีช่อง ยู เอส บี มาให้ สอง ช่องนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นช่องแบบ Type A มาให้ สอง ช่อง รวมถึงมีนี่ Power Outlet มาให้ด้วยนะ หนึ่ง ช่อง ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของที่วางแก้ว มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนช่องตรงนี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของ Wireless Charger นั่นเองนะครับ เสียบโทรศัพท์เข้าไปปึ๊บตรงนี้ก็จะมีการชาร์จไฟแบบไร้สายให้มือถือของท่านนะ ช่องเก็บของตรงกลาง มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่มีความลึกอยู่นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่เท้าแขนด้วย ก็มีความนิ่มประมาณหนึ่งนะครับ นี่หน้าตาของเบาะนั่งด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ กับเบาะผู้ขับขี่ นี่ หน้าตาของคอนโซล ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ ที่บังแดดด้านหน้าอ่ะมีไฟมาให้ด้วยมีกระจกพร้อมไฟอันนี้ดีนะครับก็สำหรับกระจกที่บังแดดด้านหน้านะครับก็ถือว่ามีความละมุนแล้วก็มีความไฮโซอยู่เล็กๆนะครับสำหรับไฟที่เดินรอบขอบกระจกอันนี้ผมถือว่าดูดีเลยทีเดียวนี่แล้วก็ช่วงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ของไฟนะครับ ไฟสองแผ่นที่นะไฟที่ด้านหน้าให้ความสว่างที่ด้านหน้าแล้วก็ช่องเก็บแว่นนะครับ มีระบบ ฉุกเฉินนะในการโทรฉุกเฉินตรึดลองกดไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็นี่มีการตัด แอร์แบ็กนะครับ กระจก มองหลังนะครับก็เป็นแบบตัดแสงแบบออโต้นะครับแล้ว นี่ตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วย ก็ถือว่าใครจะใช้งาน เสริมกล้องด้านหน้าอ่าก็มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็นี่เป็นหน้าตาของ เบาะด้านหลังนะครับ สำหรับเจ้าตัว Long Range เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ โทนดำนะครับ อันนี้ผมว่าสวยงามแล้วผมค่อนข้างชอบกับสีโทนนี้นะ ส่วนเจ้าตัว Performance ก็จะเป็นแนวสีน้ำตาลนะ สว่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนี่ หลังคาก็เป็นหลังคาแบบ กระจกนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้เปิดไม่ได้นะ ส่วนความร้อนนี่เห็นไหมครับพระอาทิตย์แดดเปรี้ยงๆเลย ตรงนี้ก็ถือว่าการกรองความร้อนทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยแตะกระจกร้อนมาก มือแตะกระจกแทบไม่ไหว แต่ว่าความร้อนที่ลงมาที่ศีรษะที่บริเวณที่ผมนั่งบริเวณคนขับตอนนี้ก็ถือว่า เอ่อไม่ได้มีความรู้สึกว่าร้อนหัวนะครับ แต่ว่าก็ รู้สึกได้ถึงความร้อนที่ลงมาอยู่ ส่วนถ้าใครไม่ชอบความร้อน แนะนำว่าติดฟิล์มกันความร้อนเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องโดยสารทางด้านหน้า เดี๋ยวไงไปดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันนะ สำหรับห้องโดยสารทางด้านหลังนะโอ้โหเข้ามานั่งแล้ว บอกก่อนเลยว่า เนื้อที่สำหรับการวางเท้านะครับ วางขาเนี่ยลองเล็กเนี่ย ถือว่ามีพื้นที่ให้ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับ นี่ผมปรับเบาะจากตำแหน่งที่ผมนั่งขับปกตินะ แล้วไซส์ตัวผมก็เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ อันนี้บอกข้อมูลคร่าวๆก่อน เมื่อเรามานั่งแล้วนะครับ เบาะรองนั่ง ผมว่ามีความยาวรับกับช่วงต้นขากำลังดีนะ รับเต็มต้นขาผมเลย แล้วก็ ความสูงของเบาะก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะ ไม่ได้เตี้ย นะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยมันจะเตี้ยไปเลย แล้วก็พื้นรถมันจะสูงนะสำหรับรถไฟฟ้า เพราะแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนะครับ เวลานั่งมันก็จะต้องตั้งเข่าแบบนี้นั่งนานๆก็จะเมื่อย แต่สำหรับเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยถือว่า ตำแหน่งนั่งอยู่ในแนวกำลังดีใช้ได้นะ เบาะไม่ได้เตี้ยเกินไป แล้วก็รับกับต้นขาได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนความเอียงของพนักพิง ก็ค่อนข้างจะตั้งตรงนะครับ แล้วก็ ปรับองศาการเอียงไม่ได้นะครับ แต่ว่าการนั่งก็ถือว่าอยู่ในท่านั่งที่ค่อนข้างจะสบายอยู่ หัวหมอน อ่า หัวหมอนดีนะครับ ก็รับกับตำแหน่งต้นคอได้นะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องดึงหัวหมอนขึ้นมานะครับสำหรับไซส์ผม ส่วนความสูงของ headroom นะ เนี่ยผมนั่ง ถ้าผมนั่งพิงเนี่ย ความสูงก็จะเหลือประมาณแค่สองนิ้วหัวไม่ชนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความโปร่ง มากนะ เพราะว่าความสูงเหลือไม่มากเท่าไหร่ แต่หัวไม่ชนนะ แล้วก็ ความร้อนของกระจกทางด้านหลัง ส่งความร้อนลงมาให้รู้สึกได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อนจี๋ร้อนจ๋านะ แต่ถ้าเอามือจับนี่ ร้อนมีโอกาสพองได้นะครับ ถ้าเอามือจับกระจกนะตอนนี้ณเวลาเกือบเกือบเที่ยง เวลาถ่ายทำณตอนนี้นะ วัสดุ ที่เขาให้มาที่เบาะหลังนะ ถือว่าเป็นวัสดุอย่างดีนะครับ มีการหุ้มหนังรู้สึกการสัมผัสเนี่ยเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดเลย อันนี้ดีนะครับ ตำแหน่งการวางแขนที่บริเวณแผงประตู สำหรับผมผมถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางเบาะ ที่เท้าแขนตรงกลางเบาะดึงมาแล้ว มีที่วางแก้วสองช่องนะ ตำแหน่งจะ สูงกว่าตรงแผงประตูนะครับสำหรับการวางแขนนะ แต่โดยรวมผมถือว่าก็นั่งโดยสารได้ค่อนข้างจะสบายอยู่นะครับ เนื้อที่ วางขาเนี่ยอันนี้เด่นเลยทีเดียว ส่วนพื้นทางด้านหลังเนี่ยมันก็จะมี อุโมงค์ตรงพื้นขึ้นมาหน่อยช่วงตรงกลางนะ อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มาก็มี ช่องแอร์มาให้สองช่องนะครับ ตอนนี้ ก็ ลม ออกประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้แรงมาก แต่ก็ถือว่าให้ความเย็นกระจายทั่วห้องโดยสารด้านหลังได้เป็นอย่างดี มีช่อง ยู เอส บี มาให้สองช่องนะครับ เป็นแบบ Type A แล้วก็ Type C มาให้นะครับ แล้วก็ช่วงเบาะหน้าก็จะมี ถุง สำหรับ เสียบซองเอกสารหรือว่าเสียบใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ก็ประมาณนึงแบบทั่วไปนะ มีไฟตรงคานกลางหลังคาด้วย อันนี้มันไม่ได้เป็นกระจก ยาวแบบ แผ่นเดียวนะ อันนี้ก็จะมีการแบ่งครึ่งด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แล้วก็กระจกเปิดไม่ได้นะครับ ผมว่าถ้าเราใช้งานทุกวันมีผู้โดยสารนั่งหลังทุกวันเนี่ย แล้วก็เจอกับสภาพ แสงแดดอันร้อนแรงของเมืองไทยเนี่ย ผมว่าติดฟิล์มกันความร้อนเพิ่มที่ด้านหลัง ผมว่าน่าจะเหมาะสมกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องโดยสารทางด้านหลังของเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด ตัว Long Range ครับ สำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด นะครับ ในครั้งนี้ที่ผมนำมารีวิวแบบเร่งด่วนเนี่ย เพราะว่าผมทราบว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นเด็ดในเรื่องของราคานะครับ จากเดิมที่เขาตั้งไว้นะ ตัวเริ่มต้นตัว Long Range เนี่ย จากเดิมราคาเปิดอยู่ที่ล้านสองเก้าเก้านะครับ ตัว Long Range Ultra ล้านสามเก้าเก้าส่วนตัว Performance เนี่ยล้านสี่เก้าเก้าตอนนี้เท่าที่ผมทราบคร่าวๆนะครับ กับราคาตัว Long Range เนี่ยณปัจจุบันเขาเปิดอยู่ที่ แปดสี่เก้า นะครับ ตัว Long Range Ultra เก้าสี่เก้า แล้วก็ตัว Performance ล้านสี่เก้าล้านสี่หมื่นเก้าพันนะครับ ไม่ได้สี่แสนนะ ก็ถือว่าลดลงมาอีกประมาณสี่แสนกว่าบาทเลยทีเดียว แต่ว่าราคาเป๊ะๆ ลองติดต่อที่โชว์รูมดูอีกทีนะ รวมถึงเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆด้วย แต่ว่าพอผมทราบราคาตัวเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเทียบกับคุณสมบัติรถที่เราเคยสัมผัสมาเนี่ยมันน่าสนใจ เพราะฉะนั้นผมก็ถึงไปยืมรถตัว Long Range มาลองทำรีวิวให้ท่านผู้ชมชมแบบด่วนๆอีกทีนะ เพราะว่ารถได้ข่าวว่ามันมีจำนวนจำกัดด้วยเผื่อใครกำลังสนใจเจ้ารถไฟฟ้าแนวซีดานแบบพรีเมียมหน่อยนะ แล้วก็มีขนาดกว้างขวางใช้งานสะดวกสบายเนี่ยผมว่าเจ้า ศูนย์เจ็ด เนี่ยมันมีความน่าสนใจ แต่ว่าณตอนนี้ราคามันลงมาแล้ว แล้วก็มีจำนวนจำกัด มันถึงเป็นสาเหตุในการทำคลิปด่วนในครั้งนี้นะครับ อ่ะเริ่มต้นกันเลยแล้วกันตัวนี้ผมเอามาเป็นตัว Long Range นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด นะ ก็จะต่างกับเจ้าตัวเอ่อ Long Range Ultra แล้วก็ Performance อยู่ประมาณนึงอ่ะถ้าเทียบสรุปคร่าวๆเลย ความต่างนะ ก็ในเรื่องของตัว Long Range กับ Long Range Ultra ก็ในเรื่องของออปชันนะครับ รายละเอียดอื่นๆ อันนี้ลองไปศึกษาดูอีกทีก็ได้ แต่ว่า ในตัว Performance ก็จะครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังหรือออปชันเอาคร่าวๆคือ ในตัว Long Range Ultra กับตัว Performance เนี่ยออปชัน จะเหมือนกัน จะต่างกันที่มอเตอร์ที่ตัว Performance จะมีเพิ่มมาอีกตัวเป็น สอง มอเตอร์นะกำลังก็ สี่ร้อย กว่าแรงม้านะครับ โดยเรื่องของสมรรถนะเนี่ย ถ้าให้เทียบ Performance เนี่ยผมว่า ลงตัวสุดแล้วสำหรับคนชอบขับรถ แต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการในเรื่องของสมรรถนะมากมายนะ ซื้อรถมาใช้งานแบบทั่วไป แล้วก็จริงๆตัว Long Range เนี่ยสมรรถนะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ อัตราเร่งถือว่าอัตราเร่งดีเลย ยิ่งถ้าใครแบบคุ้นชินกับรถน้ำมันแล้วมาขับรถไฟฟ้า ผมว่า รถไฟฟ้าอย่างเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยถึงจะเป็นมอเตอร์เดี่ยว ที่ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้ากับ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเนี่ยผมว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีละ ส่วนตัว Performance เนี่ยมีมอเตอร์เพิ่มไปอีกลูกหนึ่งก็ก็คูณ สอง เข้าไปเลยครับ จากแรงม้า สองร้อยสี่ ก็เป็น สี่ร้อยแปด แรงม้า ส่วนแรงบิดจาก สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ก็เพิ่มเป็น หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อ่ะ อันนี้ความชัดเจนนะครับ ระหว่างรุ่น ก็ตัว Performance เพิ่มมอเตอร์มาอีกตัวหนึ่งกำลังก็จะเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งนะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย ส่วนในเรื่องของออปชันเนี่ย ถ้าเป็นตัว Long Range ตัวเริ่มต้นอย่างที่ผมนำมารีวิวในครั้งนี้ครับ มันก็จะตัดในเรื่องของออปชันออกไป ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หลัง ล้อที่มีขนาดเล็กลงนะครับ จาก ตัว Performance กับตัว Ultra เนี่ยเป็นตัว ขนาด สิบเก้า นิ้ว อันนี้ก็จะเหลือ สิบแปด นิ้วนะ ส่วนระบบเครื่องเสียงนะ เจ้าตัว Long Range ก็จะเป็น ลำโพงแบบธรรมดานะครับ ไม่เหมือนเจ้าตัว Ultra แล้วก็ตัว Performance นะสำหรับสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ผมว่าเจ้าตัว Long Range เนี่ยมันก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานแบบทั่วไปได้อย่างสบายๆและระยะทางตาม สเปคโรงงานนะครับ ที่เขาให้มาก็ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร NEDC นะ อันนี้ก็ใช้งานจริงผมตีให้เฉลี่ยอยู่ที่ ก็น่าจะขับได้เกิน ห้าร้อย กิโลเมตรแหละ ก็ตีกลมๆแบบ safe safe ห้าร้อย กิโลเมตรแล้วกัน มันอยู่ที่ลักษณะคนขับและลักษณะการจราจร แต่หลักๆอ่ะผมว่าอยู่ที่เท้าของคนขับ ถ้าคุณ ใช้คันเร่งหนักใช้คันเร่งเปลืองเนี่ยแน่นอนว่าการกินไฟของเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเยอะ ยิ่งคุณใช้ความเร็วสูงอัตราการบริโภคไฟฟ้ามันก็จะยิ่งเยอะนะ แต่เอาแบบ safe safe ก็จะอยู่ที่ตีว่าคุณวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร เกินแน่ๆสำหรับเจ้าตัว Long Range นะ ส่วนเจ้าตัว Performance เนี่ยก็ตามสเปคก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตามสเปคของเขา แต่ว่าวิ่งจริงผมตีว่าลดลงมาสักประมาณ ร้อย กิโลสัก สี่ร้อย safe safe สำหรับ ในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งเนี่ย ผมว่าเจ้าตัว Long Range เนี่ย มันสามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีแล้วครับ อัตราเร่งเขาให้มาแบบเนียนๆนุ่มๆนะ ไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากนะครับ ถึงจะเป็นตัว performance ก็ยังไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากนักนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งก็ดีทันอกทันใจนวลๆเลยก็เหมาะสมกับแนวลักษณะรถนะครับ ก็คือรถเนี่ยมันออกมา ผมว่า ลักษณะการขับขี่เนี่ยเป็นแนวขับสบายขับไปเรื่อยๆ อัตราเร่งดี สมรรถนะดี แต่ว่าไม่ได้เน้น performance จ๋าไม่ได้เน้นกระโชกโฮกฮากไม่ได้เน้นแนวแบบดุดันนะครับ อันนี้ต้องบอก ตามลักษณะนิสัยของตัวรถเท่าที่ผมได้สัมผัสมาก่อน ก็การตอบสนองแม้ว่าจะเป็นมอเตอร์เดี่ยว ผมว่าใช้งานทั่วไปการเร่งแซงการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าเหลือเฟือละ แต่ว่าสิ่งที่บางคนอาจจะไม่ชอบนะ บางครั้งเราต้องการอัตราเร่งก็ กดคันเร่งลึก กดคันเร่งแรงในความเร็วประมาณแบบเดินทางในกรุงเทพครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ย มันก็ยังมีเสียงล้อเอียดให้มันรู้สึกว่าแบบเออ บางคนอาจจะตกใจหรือว่ารถข้างๆอาจจะตกใจนะว่าเราแบบจะซิ่งหรือเปล่า แต่ว่า มันไม่ใช่ครับบางทีเราแค่อยากจะเร่งแซงอย่างรวดเร็วแค่นั้นเอง ล้อก็เอียดฟรีไปละ อันนี้ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่เราเจอตลอดนะ รวมถึงเจ้ากู๊ดแคทด้วยมาตัวเล็กนี่ก็เป็นเหมือนกันถ้าเป็นช่วงแบบความเร็วต่ำๆขับคานในเมืองแล้วกระทืบคันเร่งลงไปมิดคันเร่งเนี่ย เสียงเอียดจากล้อออกมาให้ฟังอย่างแน่นอน ส่วนถ้าใครอยากสัมผัสกับสมรรถนะที่สะใจขึ้นนะ ก็ต้องขยับมาตัว performance นะครับ เพราะว่าการที่มันมี สอง มอเตอร์กำลังอัพขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเนี่ย การตอบสนองมันก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกัน นะ อันนี้เลือกได้นะครับ เพราะว่ามันก็มี range ราคาที่ต่างกันอยู่ ถ้างบคุณถึงคุณชอบสมรรถนะคุณไป performance เลย แต่ถ้าคุณคิดว่าสมรรถนะแบบนั้นมันเกินความจำเป็น สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย ผมว่าตัว Long Range เนี่ยตอบโจทย์แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว Long Range ธรรมดาหรือว่าตัว Long Range Ultra นะครับ ซึ่งมันมี gap ราคาที่มันห่างกันอยู่ นะ ส่วนในเรื่องของช่วงล่างเนี่ย ตามความรู้สึกผมผมว่า อย่างเจ้าตัว Long Range เนี่ย มันมีความกระด้างค่อนข้างเยอะนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันแข็งเออมันก็บอกอย่างนั้นก็ได้ แต่ในความรู้สึกผมว่ามันมีความกระด้างให้เรารู้สึกว่าแบบ อืม ถ้ามันเป็นรถแนวแบบนี้มันน่าจะมีความนุ่มนวลมากกว่านี้ ซึ่งถ้าผมจำความรู้สึกไม่ผิดนะ ผมว่าในตัว performance ที่ผมเคยลองขับ ผมว่าความกระด้างของช่วงล่างมันน้อยกว่าเจ้าตัว Long Range ที่ผมขับณปัจจุบันนี้อีกนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อน้ำหนักของมอเตอร์ที่มันเพิ่มเข้ามา มันก็อาจจะทำให้ balance ของช่วงล่างเพิ่มขึ้น หรือว่าเขาอาจจะมีการปรับช่วงล่างที่มันดีกว่าเจ้าตัว Long Range ไปอีกนิดนึง อันนี้ไม่อยากฟันธงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตามความคิดผมก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าให้สรุปเกี่ยวกับเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด นะ ปัจจุบันนะ ผมว่าเอ่อคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่า รถอ่ะมันออกมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็มันมีคลิปที่มันเป็นรายละเอียดจากหลายๆคนเยอะมากแล้ว เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมอยากนำเสนอนะตอนนี้มันก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องของราคาที่เขาทำมา น่าสนใจมากๆนะ ดึงดูดใจมากๆ จึงทำให้ผมต้องเอ่อทำคลิป ORA ศูนย์เจ็ด ออกมาตามหลังชาวบ้านเยอะมาก แต่ว่ามันก็เหมาะกับช่วงเวลานะตอนนี้ที่เขาทำราคานี้มานะครับ ผมว่าความน่าสนใจความดึงดูดของเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด ตอนนี้มันเป็นเรื่องของราคาที่เขาทำมาค่อนข้างจะต่ำมากนะ กับการเริ่มต้นที่ แปดแสนกว่าบาทนะครับ กับตัว Long Range ธรรมดาแล้วก็ เก้าแสนกว่าบาทสำหรับตัว Long Range Ultra แล้วก็ล้านสี่หมื่นหน่อยๆ หลักล้านกับหลักหมื่นกับเจ้าตัว Performance นะครับ เมื่อเทียบกับคุณสมบัติของตัวรถและราคาณปัจจุบันอ่ะ ผมว่ามันมีความน่าสนใจมากๆอยู่ แล้วก็ระยะทางที่เขาให้เนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นนะครับ ระยะทางในการวิ่งเนี่ยเจ้าตัว Long Range เนี่ยตามสเปคมัน หกร้อย กว่าโล ซึ่ง เอ่อตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่นะ แต่ผมบอกแล้วว่าตีกลมๆก็ ก็ไม่น่าจะ วิ่งต่ำกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าใช้งานสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือเดินทางไกลต่างจังหวัด อันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ด้วยลักษณะตัวรถ วัสดุของตัวรถเนี่ยมันมีความพรีเมียมของมันอยู่ ห้องโดยสารก็กว้างขวางสะดวกสบาย ที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้บริหารได้ด้วยนะครับ แล้วก็รูปทรงของตัวรถอันนี้แล้วแต่ชอบนะ แต่ว่ามันก็จะมีความเด่นของความกว้างขวางของห้องโดยสาร แล้วก็ความสะดวกสบายของการใช้งานรวมถึงสมรรถนะที่เขาให้มานะครับ ความเด่นของเจ้า Long Range เนี่ยก็คือระยะทางในการวิ่ง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีระยะทางในการวิ่งที่เจ๋งมากๆนะครับสำหรับระดับ หกร้อย กว่าตามสเปคโรงงานเนี่ย แล้วก็ราคาตอนนี้เริ่มต้นที่ แปดแสน กว่าบาท ผมว่าดึงดูดใจมากๆนะ ส่วนในการเลือกรถก็ลองดูครับสำหรับงบประมาณแต่ละคนแล้วก็ความต้องการแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่าต้องการเริ่มต้นกับรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งนะครับในราคาที่ไม่สูงมาก เจ้าตัว Long Range เนี่ย แปดแสนกว่าบาทผมว่ามีความน่าสนใจสูงนะครับ ส่วนถ้าใครมีงบเพิ่มมาอีกหน่อยกับตัว Long Range Ultra ที่มีออปชันเพิ่มขึ้น เพิ่มเข้ามาเนี่ย เพิ่มอีกแสนหนึ่ง ผมว่าก็ยิ่งมีความน่าสนใจเข้าไปอีก แต่สำหรับผมนะ ผมชอบสมรรถนะ แล้วก็ชอบ feeling ในการขับขี่ ผมอะถ้างบผมถึงผมจะโดดไปตัว Performance ที่แพงกว่าตัวเริ่มต้นแค่ สองแสนกว่าบาท ซึ่งตอนนี้ถ้าเทียบราคาที่มันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาครับเอ่อผมว่ามันมีความน่าสนใจนะ เพราะว่า แปดแสนกว่าบาทกับล้านหนึ่งต่างกัน สองแสน บาท คุณได้มอเตอร์เพิ่ม คุณได้ออปชันเพิ่ม ถ้าคุณจ่ายไหว คุณชอบสมรรถนะในการขับขี่ชอบออปชันมาแบบเต็มๆ แล้วก็ซื้อมาแล้วไม่คาใจ ผมว่าไปตัว Performance ก็มีความน่าสนใจสูงนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณ ลักษณะนิสัยความชอบและความต้องการของคุณนะครับ อย่างที่เราเคยบอกในทุกคลิป คุณลองไปที่โชว์รูมก่อน ไปดูเงื่อนไข ว่าราคาเป๊ะๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้ของแถมให้ส่วนลดอื่นๆ หรือว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจในการดึงดูดในการซื้อของคุณอีกนะ ส่วนตัวรถคุณควรจะลองเข้าไปดูเข้าไปนั่งเข้าไปสัมผัสไปดูวัสดุ ไปดูงานประกอบด้วยสายตาคุณเองอีกครั้งว่าถูกใจถูกจริตคุณหรือไม่นะครับ และที่สำคัญลองขับดูก่อนนะเขามีรถให้คุณได้ลอง test drive ก่อน ที่สำคัญเลยผมว่าอยากให้คุณลองขับดูว่ารถแนวเนี้ยถูกจริตกับคุณหรือเปล่า เจ้าตัว Long Range ตัวเจ้าตัว Performance เนี่ยสมรรถนะแบบไหนตอบโจทย์คุณได้มากกว่ากันนะ ก็บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องใช้ถึงตัว Performance ที่มีพละกำลังขนาดนั้นก็ได้ เจ้า Long Range ก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานแบบทั่วไปได้เป็นอย่างดีแล้ว ก็ลองดูครับว่าถูกใจแบบไหนโดนใจแบบไหนไปแบบนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากนำเสนอณตอนนี้คือ ORA ศูนย์เจ็ด มันมีราคาลงมาที่น่าสนใจ และที่สำคัญมันมีจำนวนจำกัดครับ ผมเลยรีบทำคลิปมาบอกท่านผู้ชมก่อนเผื่อว่าท่านผู้ชมที่กำลังสนใจเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด อยู่เนี่ย ก็ควรจะต้องรีบไปดูนะว่ายังมีรถเหลือในสต็อกรุ่นไหนแบบไหนสีไหนบ้างนะครับ เพราะว่าราคานี้ผมว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะสำหรับสต็อกที่เขามีอยู่ณปัจจุบันนะครับ ยังไงก็ลองไปดูตัวจริงสัมผัสตัวจริงกันก่อนก่อนการตัดสินใจทีหนึ่งสุดท้าย ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับรถคันใหม่ของท่านนะครับ